เวทีสวยขนาดนี้การแสดงจะเป็นอย่างไรตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ค่ะขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดจันทราแห่งความทรงจำนะคะจันทราจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะ
โอ ละแหง โอ ละชา งามดาริกาฟัง สาย งามจันทร์งามจริง งามดาวพราวพริ้ง งามพี่หญิงชาย งามจันทร์งามจริง งามพี่ชายหญิง งามพริ้งพราวพราย งามจันทร์กระจ่างฟ้า งามจันทร์กระจ่างฟ้า หัวใจพี่งามกว่า เจิดจ้าอยู่กลางใจ พิสถานเอ่ยสองมือกราบกราน ไหว้ วานอ้อนวอน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดรักษา ให้ดาวค้างฟ้า คู่นาคร พิสถานลอยลม ขอให้สมดังพิสถาน เอ่ยพิสถาน ลอยลงขอให้สมปองดังพิสถานเอ่ย โอ ละเฮ โอ ละชา งามดาริ กาแห่งฟ้าใส เอ่ย
จันทร์กระจ่างฟ้า และดาวประดับ ด้วยดาว โลกสวย เนรมิต ประมวลเมืองแพ ลม โชยกลิ่น มาลากระจายดินแดน รีบลี แสง คะนึง ถึงน้องนวลจันทร์ งานใด หนอ จะพอทัดเทียบเปรียบน้อง เจ้า งามต้อง ตาพี่ ไม่มีใครเหมือน อยู่ด้วยและช่วยชมเดือน โลกจึ มืองแมนแม่นแล้ว นวล 你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的也真，我的爱也真，月亮代表我的情。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心不移，我的爱不变，月亮代表我的情。轻轻的一个吻，已经打动我的情，沉沉的一段情，叫我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱不变，月亮代表我的情。轻轻的一个吻，已经打动我的情，沉沉的一段情，叫我思念到如今。你你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。
ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์บัวผันสุพรรณยศหัวหน้ากองส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมนะคะคุณนิธิมาสังขหะหัวหน้ากองบริการวิชาการและนักศึกษาทุนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ที่นำความสนุกสนานนำความเพลิดเพลินนำความบันเทิงใจมาสู่พวกเราพวกพี่ๆนะคะที่เกษียณทุกท่านค่ะ
ก็สมกับที่ซุ่มซ้อมกันมานะครับเพื่อเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับพี่ๆของเราในวันนี้นะครับแล้วก็สร้างความสุขให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับซึ่งก็พี่ๆทุกท่านเนี่ยก็จะอยู่ในความทรงจำของเราไปตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพิธีมุทิตาจิตนะคะพี่ๆของเราก็ได้ขึ้นบนเวทีกันแล้วนะคะ เป็นช่วงพิเศษจริงๆเลยน้องตู้ค่ะ